ครับวันนี้นะครับการสอนสร้างเกมนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ ใช้งาน นะครับเครื่องมือต่างๆของโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการสร้างโปรเจกต์ต่างๆนะครับ เราก็ต้องมาทำการศึกษาเครื่องมือกันก่อน นะครับ โดยเริ่มต้นด้วยการปรับแต่งค่าต่างๆของไทล์เซตแล้วก็พื้นที่การทำงานต่างๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไทล์เซตนะครับ เราสามารถกำหนดนะครับ ให้ไทล์เซตเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ โดยวิธีการนะครับ โดยให้คลิกขวาที่ map ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ map ปัจจุบันที่เราสร้างขึ้นมาแล้วคลิกไปที่ กำหนด คุณสมบัติแผนที่นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อ map ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ ตั้งชื่อได้นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตั้งชื่อว่า home แล้วกันครับ home นะครับ เราก็เลือกที่คำสั่ง ไทล์เซต นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกอยู่ 4 รูปแบบนะครับ ให้เราเลือก 1 รูปแบบที่เราต้องการนะครับ รูปแบบที่ 2 นะครับ เราก็กด โอเค อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ พื้นที่มานะครับ ตามที่เราใช้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะกำหนดให้พื้นที่ที่เราวาดเนี่ยเป็นไปตามช่องกำหนดที่เราเลือกเนี่ยเราสามารถ นะครับกำหนดได้ไหมนะครับ ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับ ดูการดูสัดส่วนแบบกว้างนะครับ ว่าเราจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ วิธี ปรับแต่งนะครับ ก็ไปที่ กำหนดคุณสมบัติแผนที่เหมือนเดิมนะครับ ก็กำหนดได้เลยนะครับ ความกว้างความสูงนะครับ เช่น 20 นะครับ สูง 20 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 20 ช่องด้วยกันนะครับจำนวนช่อง ก็จะมีทั้งหมด 20 ช่องนะครับ พื้นที่การทำงาน ถ้าเกิดว่า เล็กไปใหญ่ไปเราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำ ไทล์เซตที่เรา นะครับ เลือกมานะครับ มาสามารถ แต่งได้นะครับ ในพื้นที่การทำงานของเรา โดยคลิกไปที่ เมนูแผนที่นะครับ แล้วก็ นำ นะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับ เช่นสี่เหลี่ยม วงกลม เทสีพื้นที่นะครับ มาวางหรือแม้กระทั่งใช้ดินสอนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เช่นจะทำการเทสีพื้นหญ้าลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเทสี เป็นพื้นหญ้าทั้งหมด นะครับ ต่อจะทำการวาดบ้านนะครับ วาดบ้านใช้นะครับ เครื่องมือ ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มี ตัวบ้านแล้วก็มีหลังคานะครับ ผมมาตัวบ้านมาวาด ก็ให้เลือกเป็นดินสอนะครับ เลือกเป็นดินสอ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังคานะครับ เราก็เลือกหลังคามา นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะของบ้านนะครับ ใส่ ประตูหน้าต่างนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้นะครับ ในไทเซต เราก็เลือกมาใช้ได้นะครับ ตามที่เราต้องการ อย่างนี้นะครับ ใส่หน้าต่างนะครับ อะไรอีกครับต้นไม้นะครับ ก็สามารถนำมาวางได้ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ นักเรียนนะครับจะ ดีไซน์นะครับ ตกแต่งตามความต้องการได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้นะครับ ใส่ทางก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับในการวาดนะครับ บ้านนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับเดี๋ยวลองรันให้ดูนะครับ ครับเห็นไหมครับ ก็สามารถเดินไปมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ Kruchertsak จะมาสอนอะไรนะครับ ให้ติดตามนะครับว่าจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ